ในหัวข้อที่สองนี้เราจะมาศึกษากันว่าเวลาที่เราจะสร้างหรือออกแบบหลักสูตรเขาทำกันอย่างไร งานออกแบบหลักสูตรก็คือการสร้างรายวิชาและสร้างหน่วยการเรียน ทั้งรายวิชาและหน่วยการเรียนมีอยู่หลายรูปแบบ ถ้าสรุปแบบง่ายที่สุดก็คือเป็นรายวิชาหรือหน่วยการเรียนที่เป็นของเฉพาะวิชานั้นในระดับรายวิชา เราก็ชอบที่จะเรียกว่าเป็นหลักสูตรแบบแยกรายวิชา วิทยาศาสตร์ก็วิทยาศาสตร์เฉพาะไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร ย่อยลงไปอีกหน่วยการเรียนเรื่องเคมีก็เฉพาะเคมีไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับชีววิทยาหรือฟิสิกส์เลย อีกรูปแบบหนึ่งเราเรียกกันเป็นสามัญว่าบูรณาการ ในระดับรายวิชาหรือหน่วยบูรณาการ การบูรณาการทำได้หลายแบบ เช่น เอาภาษาไทยมาเชื่อมโยงกับสังคมศึกษา เรียนเชื่อมโยงกันไป หน่วยหลักอาจเป็นภาษาไทยก็เอาวรรณคดีในยุคประวัติศาสตร์ตอนใดตอนหนึ่งมาบูรณาการเข้าไป หรือเรียนประวัติศาสตร์ไทยแล้วนำวรรณคดีที่เกิดในยุคสมัยเดียวกันนั้นมาเรียนด้วย แบบนี้เรียกว่า interdisciplinary approach คือสหวิทยาการ เป็นการบูรณาการระหว่างกลุ่มสาระหนึ่งกับอีกกลุ่มสาระหนึ่ง ตัวอย่างแบบนี้มีการเรียกบูรณาการลักษณะทำนองนี้อีกแบบหนึ่งเรียกว่า intradisciplinary approach เป็นการบูรณาการภายในกลุ่มสาระเดียวกัน เช่น ประวัติศาสตร์ บูรณาการกับภูมิศาสตร์ เป็นต้น <coughs> บูรณาการอีกแบบหนึ่งที่คล้ายกับ interdisciplinary approach คือ multidisciplinary approach พหุวิทยาการ เป็นการบูรณาการหลายกลุ่มสาระด้วยกัน แต่ยังคงต่างกลุ่มต่างสอน โยงไปที่ประเด็นเดียวกัน เช่น จะสอนเรื่องพลังงาน คณิตศาสตร์ก็นำพลังงานเข้าไปสอน ภาษาไทย สังคมศึกษา ศิลปะ วิทยาศาสตร์ ต่างก็นำเรื่องพลังงานเข้าไปสอนในวิชาของตน บูรณาการแบบนี้เรียกว่า multidisciplinary approach อีกแบบหนึ่งที่ในบทความนี้กล่าวถึงคือ transdisciplinary approach เป็นการบูรณาการที่กลมกลืนมากที่สุด ในขณะที่บูรณาการแบบ multidisciplinary และ interdisciplinary approach เป็นการบูรณาการแบบยังมีการแยกส่วนกันอยู่ แต่ transdisciplinary approach จะนำความรู้จากกลุ่มสาระต่างๆ มารวมศูนย์ในรายวิชา หรือหน่วยการเรียนนั้น เช่น จะสอนเรื่องพลังงาน จากตัวอย่างที่ยกไปข้างต้นนั้น ถ้าบูรณาการแบบ transdisciplinary approach ศูนย์รวมของเรื่องที่จะสอนคือพลังงาน จะมีทั้งการนำภาษาไทยเข้าไปในรูปของการอ่าน เขียน เรียนคำศัพท์ต่างๆ แล้วศึกษารูปแบบกำเนิดพลังงานชนิดต่างๆ มีการคำนวณค่าพลังงานต่างๆ วาดรูปลักษณะการก่อตัวของพลังงานแบบต่างๆ เช่นนี้เป็นต้น ความรู้จากกลุ่มสาระต่างๆ จะนำเข้ามาในการเรียนพลังงาน ไม่ใช่แบบ multidisciplinary approach ที่กลุ่มสาระต่างๆ รับเอาเรื่องพลังงานไปสอดแทรกกับเรื่องที่ตัวเองสอนอยู่เดิม จุดมันจะต่างกันตรงนี้ รายวิชาหรือหน่วยการเรียนแบบ transdisciplinary approach จะเหมาะมากถ้าเป็นประเด็นเรื่องหรือธีม เป็นปัญหาความขัดแย้งต่างๆ กล่าวโดยสรุปเกี่ยวกับรูปแบบหลักสูตร เราจะเห็นว่าหลักสูตรจะไปเกี่ยวข้องกับรายวิชาเกี่ยวข้องกับหน่วยการเรียน ดังที่เราได้เรียนไปเมื่อหัวข้อที่สองว่านิยามหลักสูตรมีหลายความหมาย เห็นไหมคะ มันส่งผลต่อเรื่องรูปแบบหลักสูตรต่อเรื่องการเรียนการสอนแยกกันไม่ออก ถ้าหลักสูตรภาพใหญ่เป็นแยกรายวิชา ลักษณะรายวิชาจะแยกรายวิชาโดยอัตโนมัติ แต่ครูอาจสอนแบบบูรณาการก็ได้ โดยใช้วิธี interdisciplinary approach หรือรายวิชายังเป็นแยกรายวิชา แต่มีการกำหนดประเด็นในรายวิชา ร่วมกันของรายวิชาใน สามสี่ กลุ่มสาระ ว่าจะรับเอาประเด็นเหล่านี้เข้าไปสอนในรายวิชาของตนนะ แบบนี้ก็จะเป็น multidisciplinary approach คือครูคนนี้สอนรายวิชาภาษาไทย แต่นำเอาธรรมชาติวิชาของกลุ่มสาระอื่น สังคมศึกษาด้วย ศิลปะด้วย วิทยาศาสตร์ด้วย เข้าไปสอนในภาษาไทย นี่เขาเรียกว่า multidisciplinary approach ได้เหมือนกัน แต่ถ้าหลักสูตรเป็นบูรณาการนั่นแปลว่า รายวิชาก็ต้องเป็นบูรณาการ รายวิชาที่เป็นบูรณาการจะเป็นรายวิชาที่เป็นโครงงานเป็นประเด็นปัญหา ไม่ไปติดเป็นของกลุ่มสาระใดสาระหนึ่ง เช่น รายวิชามนุษย์กับวัฒนธรรม วิทยาศาสตร์สังคมและเทคโนโลยี ชีวิตและสุขภาพทำนองนี้ รายวิชาแบบนี้การจัดหน่วยการเรียนและการเรียนการสอนจะเป็น transdisciplinary approach คือต้องนำเอาธรรมชาติของกลุ่มสาระต่างๆ มาร้อยเรียงเดินเรื่องในการสอนตามรายวิชานั้นๆ บูรณาการลักษณะนี้จะเป็นบูรณาการที่กลมกลืนที่สุด ไม่เห็นรอยแยกออกไปเป็นวิชาในกลุ่มสาระต่างๆ หน่วยการเรียนในรายวิชาแบบนี้จะใหญ่ ใช้เวลาเรียนหลายคาบ หลายชั่วโมง การจัดการเรียนการสอนถ้าได้มีการสอนเป็นทีมก็จะดีมาก เอาครูภาษาไทย ครูสังคมศึกษา ครูวิทยาศาสตร์ ครูคณิตศาสตร์เป็นต้นมาสอนด้วยกัน หลักสูตรบูรณาการกับการสอนบูรณาการไม่เหมือนกัน ที่เราเรียนเราเรียนหลักสูตรบูรณาการ ทั้งสามแบบที่เราศึกษากันเป็นนัยยะของหลักสูตรบูรณาการ ที่อาจบูรณาการแบบคู่ขนานกัน ในกลุ่มสาระต่างๆ วิชาต่างๆ สองหรือมากกว่าก็เป็น interdisciplinary กับ multidisciplinary แต่ถ้าในหลักสูตรมีรายวิชาหรือหน่วยการเรียนเป็นธีม เป็นโครงงาน มันมีความเป็นบูรณาการอยู่ในตัว การสอนก็จะบูรณาการไปเองโดยอัตโนมัติ มักต้องอาศัยครูต่างวิชามาช่วยกันเดินเรื่องสอนวิชานั้น หรือหน่วยการเรียนนั้นร่วมกัน นี่เรียกว่าหลักสูตรเป็น transdisciplinary แต่ที่ครูไทยชอบทำไปทำเพียงแค่สอนบูรณาการ ไปขอยืมธรรมชาติของวิชาต่างๆ เข้ามาจัดในรูปกิจกรรมในวิชาของตัวเอง แต่จริงๆไม่ได้สอนหรือมีความสามารถที่จะสอนแบบครูวิชานั้นหรอก เช่นครูสังคมศึกษา สั่งให้เด็กวาดรูปเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมก็บอกว่าเนี่ยฉันบูรณาการวิทยาศาสตร์กับศิลปะแล้ว แต่จริงๆก็ไม่ได้สอนเหมือนอย่างครูวิทยาศาสตร์และครูศิลปะสอน เพียงขอยืมลักษณะการเรียนของวิชานั้นๆมาใช้เท่านั้นเอง ครูวิทย์ครูศิลปะก็ไม่ได้รับรู้ บูรณาการแค่การสอนแบบนี้มันผิวเผิน คุณค่าลุ่มลึกของบูรณาการก็ไม่เกิด แต่ถ้ามีการบูรณาการในระดับหลักสูตร หรือแม้มาตกลงกันในบางหลักสูตรบางรายวิชาบางหน่วยการเรียนกัน ว่าจะมาบูรณาการคู่ขนานกันไป แบบนี้การสอนบูรณาการก็จะเกิดคุณค่ามากกว่าต่างคนต่างทำ ทำบ้างไม่ทำบ้าง แล้วเด็กๆก็สับสนกับการบูรณาการของครูแต่ละคนด้วย เห็นไหมคะว่าการออกแบบหลักสูตรจะผูกพันกับการสร้างรายวิชา การสร้างหน่วยการเรียน การจัดการเรียนการสอน การประเมินผล รวมถึงการบริหารจัดการครูผู้สอน การจัดตารางสอนด้วย มันจะเกี่ยวข้องกันไปทุกส่วนแยกจากกันไม่ได้ เมื่อเราจะออกแบบหลักสูตรเป็นอย่างไร งานมันไม่ได้หยุดแค่นั้น แต่เราจะต้องคิดต่อว่างานอื่นๆที่ทำที่ตามมา ที่ต้องวางแผนจัดการไปด้วยให้รับกับหลักสูตรที่เราออกแบบไว้นั้นจะต้องเป็นเช่นไร